ป๊าดคือมาม่วนแท้วะ
โอ้ยมันคือจะไม่ยากเถอะเว้ยเนาะ หน้าก็หลายคนช่วยก็ไม่มีแต่ยีเซ็ตมาอะไรนี่ งานอย่างเงินก็ไม่ได้ทำอยากทำอย่างเงินก็ไม่ได้ทำ
โอ้มันคือสบายเถอะวะ งานกันแล้วแล้ว
จากคนอื่นเขาเซ็ตกันเร็วได้ไหมนี่ เอา
เฮ็ดได้แล้วอยู่บ่
ยังเลย
โอ้ยเฮ็ดแต่เมื่อวานพุ่นได้แล้วอยู่ติ
ยัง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 ฉันก็อยากเซ็ตงานเร็วน่ะมันทำมันทำติดต่อกันไหนได้ดึงวะ
ผมมีนวัตกรรมใหม่นั่นก็คือ โดรน เขาใส่โดรนเกษตรคูโบต้า เค ดี วัน
เอา สรุปบินโดรนไหมนี่
กะบ่โดนบินค่าเดียวบินขึ้นแล้วก็พ่นค่าเดียวมันบ่โดน
สรุปมึงบินนี่ใจขี้ยังนี่มึงโดนไม่โดนเนี่ยสรุปเอาเอา
กะยังว่าบ่โดนบินค่าเดียวขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ฉีดฉีดฉีดปุ๊บค่าเดียวบ่โดน
เอา คือสรุปนี่ที่โดนไม่โดนนี่ฮะ พูดบวกไปวนมาโอ้
กับบินโดรนค่าเดียวมันบ่โดนดอกบินค่าเดียวเนี่ยบินโดรนเนี่ยเนี่ยถือมาปุ๊บนี่แล้วก็ เล่นแล้วก็ให้มันพ่นเนี่ยค่าเดียว กะบิน กะบินค่าเดียวบินแป๊บแป๊บเดียวบินแป๊บเดียวไม่โดนไม่โดนบินแป๊บเดียว โอเคบ่บินแป๊บเดียว
อืม แน่นดิ
เนี่ยมันมีหัวฉีดถึงสี่หัว ระยะฉีดพ่น สี่ถึงหก เมตรแล้วก็มีบรรจุถังเนี่ยได้สิบลิตรเครื่องเนี้ยสามารถควบคุมได้ถึงสามกิโลแล้วก็เครื่องเดียวอ่ะสามารถควบคุมได้ถึงห้าเครื่องพร้อมกัน มีมุมกล้องหนึ่งร้อยยี่สิบสามองศาสามารถชาร์จแบตธรรมดานี่ได้ทั้งสี่ก้อนวัสดุทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ สามารถพับเก็บได้ง่ายบ่แม่นมา สิมาแบกบักงี้บักโต
ป๊าดคือรู้ดีหมดเนาะ เป็นคนขายของนี่
กะแม่นตัวเนาะของเขาดีจริงสามารถวางเงินดาวได้แค่ หนึ่งหมื่น บาทผ่อนได้ถึง พร้อมทั้งมีการให้บริการ อยู่ทั่วประเทศ ไปเรียนตำ
อย่าว่าเธอเว้ย ป้าที่ได้โดน มันคือที่มาง่ายเนาะ
โดรนเกษตรคูโบต้า KD วัน ติดต่อโทร ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์สองเก้า แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด คูโบต้าอนันตภัณฑ์